เอลูเรโดก็เป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ comeback เป็น deck ที่มาตั้งแต่ตอน Space Time Smackdown จริงๆ deck เนี้ยอยู่ในกระดาน meta ตลอด เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า deck top meta อาสัก top สามก็ได้ ล้วนแล้วแต่เป็น deck ที่ใช้จี้เยอะๆ ทั้งนั้นเลย แถมณตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาเซอุส ดิอัลกา กิลาติน่า ดาร์กไล แล้วก็เพาเกียเนี่ย การ์ดทั้ง ห้า ใบใช้จี้เยอะทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเอลูเรโดที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายได้รุนแรงตามปริมาณ Energy ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันเลยสามารถเอามาใช้แก้ทางกันได้เป็นอย่างดีเลย โดยเฉพาะถ้าเจออาเซอุสนะครับ ถ้าเจออาเซอุสเนี่ย นอกจากอาเซอุสจะติดจี้เยอะแล้ว เราก็ทำ damage แรงแล้วอาเซอุสยังเป็นการ์ดประเภท normal ที่แพ้ต่อสู้ด้วยนะครับ เราก็จะบวก damage เพิ่มเข้าไปได้อีก ยี่สิบ ก็ one hit ได้แบบสบายๆเลย
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ deck เอลูเรโดเนี่ย หลักๆ แล้วจะถูกอัปเกรดในเรื่องของการ support ตั้งแต่แพ็ค Triumphant Light แล้วล่ะนะครับ แล้วก็มาถึง Shining Reverie เนี่ย ก็มีการ์ด support ใบใหม่เพิ่มเข้ามาอีก ก็สามารถเอามาใช้ร่วมกันกับ deck นี้ได้ ซึ่ง list การ์ดใน deck เนี้ยเอาจริงๆ แทบจะไม่ได้ต่างจากตอน Space Time Smackdown เลย เพียงแต่ว่าตอน Space Time Smackdown อ่ะ deck เนี้ยอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ มันจะมาเริ่มเด่นตอนอช่วงท้ายๆของ Triumphant Light เพิ่งเข้า top สิบ มา แต่ณตอนนี้เข้า top ห้า แล้วนะครับ อย่างที่บอกมันสามารถใช้แก้ทาง deck meta ได้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า list การ์ดของ deck นี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเอ่อ Last นะครับ Kirlia แล้วก็ Eluledo อี เอ็กซ์ นะครับ ที่จะใส่เข้ามาเป็นจำนวนอย่างละ สอง ใบด้วยกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ deck ต่อสู้อื่นๆเลย ก็จะมี Hitmonlee นะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็มี Marshadow อีกเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยว่า เออแล้วแบบนี้เราใส่เป็นลูคาริโอมาช่วย boost damage ด้วยได้ไหม ถามว่าได้ไหมมันก็คงจะได้ แต่ว่า เท่าที่ผมลองเล่นมานะ ผมไม่รู้สึกว่า deck เนี้ย damage ขาดจนจะต้องหาตัวมาเติม damage เลย นั่นแหละ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ลูคาริโอที่จะช่วย boost damage ให้ deck ต่อสู้เข้ามานะครับ อ่ะ นอกเหนือจากการ์ด Pokemon แล้วนะครับ ก็จะมีการ์ด support นั่นก็คือออโปเกบอลนะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ มี Pokemon Communication นะครับ เป็นจำนวน สอง ใบ มี Giant Crab เป็นจำนวน หนึ่ง ใบครับ Professor Research ครับ เป็นจำนวน สอง ใบไซรัสครับ เป็นจำนวน สอง ใบ มาเป็นจำนวน หนึ่ง ใบ แล้วก็เลดอีกเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกัน ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะใส่การ์ด support หรือว่าอาจจะอยากใส่ซาบีน่าเข้ามา อ่ะ เอาพูดถึงซาบีน่าก่อน ถ้าจะใส่ซาบีน่าเข้ามาก็อาจจะถอดไซรัสออกใบหนึ่งอย่างเงี้ยได้นะครับ ใส่เป็นไซรัสหนึ่งซาบีน่าหนึ่งได้ แล้วก็ถ้าอยากใส่การ์ด support เช่นพวกการ์ด heal ไม่ว่าจะเป็นแบบคุณจอยหรือว่า potion อะไรเงี้ย ก็สามารถใส่แทนมาได้นะครับ มาจะเอาไว้ใช้ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามเป็นหลัก แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบปั่นป่วนเท่าไหร่ เน้นแบบทำ deck ของเราให้ดีดีกว่าอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ สามารถที่จะเอาการ์ด support เหล่านั้นนะครับ มาใส่แทนน้องหมาได้เลย อ่ะ list การ์ดของ deck นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อ เป็นอีกหนึ่ง deck ครับที่ผมเอาไปใช้ไต่ rank ได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของเอ่อ rank Great Ball เนี่ย เราจะเจอพวก deck แบบอาเซอุส ดิอัลกาแล้วก็กิราติน่าดาร์กไลเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะถ้าเจอกิราติน่าดาร์กไลเนี่ยใช้ deck นี้แทบจะไม่แพ้เลยนะครับ ขอแค่การ์ดเราขึ้นมือให้ทันเวลาหรือว่าเรา set board ได้ทันยังไงก็ชนะแน่นอนนะครับ ไป เราไปเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับ เจอ mirror deck เหรอ นั่นไง นั่นไง ถ้าเจอ mirror deck แต่เขามือสวยกว่านี้เราก็กุมขมับอยู่นะ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวใช้ฮิตมอนลีถีบแนวหลังไปก่อนแล้วกัน ซึ่งเขาก็น่าจะถีบคืนเหมือนกันแหละ <laughs> อ่ะ แต่เราได้ถีบก่อนไง ยังไงเราได้เปรียบอยู่แล้ว โหย โอ้โห มือสวยเกินคุณพี่ ผมว่าผมอาจจะต้องเตรียมมาแชโดว์แล้วล่ะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าการ์ดบนเบนตุย อ่าโอเค เราก็มาเหมือนกัน เอาเซ ไม่ยอมหรอกนะ ไป แสดงว่าเขาน่าจะมีร่างสามแล้วปะ อยู่ๆไปเจิมไปเติมจี้ให้ เอ้ย ยังไงเนี่ย ไม่หยุดนะ เราอะ ไม่ยอมหยุดเลยนะ ขอใช้ Professor แป๊บ ผ้าคลุม แต่จริงๆถ้าเราเอาขึ้นไปอ่ะ เราสามารถ one hit เอ่อ ฮิตมอนลีได้เลย แต่ก็เสียวว่าเขาจะมีเอลูเรโดในมือไง เอลูเรโดทำ damage เท่าไหร่ตอนเนี้ย เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เฮ้ย ไม่ถึงนะ หนึ่งร้อยสิบ แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเขามีเลสเขา one hit เราได้เลย เอาไง play safe ดีกว่า เอาฮิตมอนลีถีบอีใบนี้ก่อน เพื่อความชัวร์เฮ้ อยู่ๆคิดนาน ไม่มีหรือเปล่านะ มีแหละ ไม่มีฮะ โอเค เริ่มต่อ damage ได้เลย เนี่ย ถ้าตาหน้ายังไม่มีอีกก็เดี๋ยวกระชากหัวมาตีเลย โอเค มันชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้วฮิตมอนลีเนี่ย กระชากมา วุ่นวายนัก อ่ะ เราจะได้ไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป อ่ะ เขายอมแพ้เลย <laughs> เย้ สรุปตานี้ไม่ได้ทำอะไรเลย มัวแต่ถีบกันไปถีบกันมา
Few moments later.
เจอเด็กต่อสู้อีกแล้ว ว้าว Machado yes ป่ะ ประชดปะ Pokemon คอมมูอ่ะ <laughs> มาแบบประชดสุดๆ จบ turn ครับ ถ้าฝั่งนั้นเป็น deck เดียวกัน การที่เขาโจทย์ได้มาชาโดต้นเกมนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่การ์ดในมือของเราตอนนี้คือเรียงสวยงามมาก ว้าว Rocky Helmet แต่ยังไงผมก็ตีครับ เพราะว่าเราทำ damage ได้ต้องสี่สิบ สี่สิบ ตาต่อไป หรือไม่ตาต่อไป อีโว ก็ one hit ที่เดียวก็ได้ ได้ไม่ต้องโดน ได้ไม่ต้องโดนสะท้อนสองรอบนะ โปเกบอลปะ ผมไม่ตีนะทุกคน แต่ผมจะทำเป็นแบบว่า ทำเป็นเหมือนว่าเราคิด ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง เพราะถ้าแบบเรากดจบ turn เลยอ่ะ เขาจะมองออกว่าเรามีเอลูเรโดอยู่ในมือแล้ว แต่จริงๆการที่ไม่ถอยลงอ่ะ เขาก็น่าจะพอเดาออกนะ ว่าเราน่าจะมีเอลูเรโดในมือ จบ turn ฮะ โอเค ลาก่อนนะ มาชาโด อ่ะ ยอมแพ้เลย <laughs> หวังว่าเกมที่สามคงไม่เจอ deck นี้แล้วนะ แต่ท่านก็ทำให้เห็นว่าช่วงนี้คนใช้ deck นี้ไต่ rank Ultra เยอะจริงๆนะครับ ถึงได้เจอกันบ่อยขนาดนี้
A few minutes later.
เฮ้ย แสดงว่ามีเกียราดอสอยู่ในมือใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ ใจนึงก็อยากเอาไปแลกนะ แต่ว่ากลัวแลกแล้วไม่ได้ร่างสองอะสิแม่งได้ร่างหนึ่ง ตานี้มือไม่ดีแน่เลยวะอ้าย ปะเอาฮิตมอนลีขึ้นครับอ่า แสดงว่าเมื่อกี้เราใช้น้องมาน่าจะได้ผลนะ <laughs> จั่วได้คืนแล้วมั้งเนี่ย Professor เนี่ย ใช้ครบเลย โปเกบอลสอง Professor หนึ่ง เดี๋ยวตาหน้าใช้ไซรัสดึงมานาฟี่ แล้วเอาฮิตมอลลีเตะ คอยคิง หวังว่าตานี้เขาจะยังไม่อีโว หวังว่า <laughs> ไม่ทันละเราเนี้ยอ่ะ อีกสอง turn เองอ่ะ ไม่ใช่สอง turn ด้วย ตาหน้าเขาติดหนึ่งจี้แล้วตี ใช่สอง turn ถูกละ อ่ะ ลดเลือดไปก่อน เราต้อง set board ให้ทันครับ ไป อย่าไปกลัว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเสื้อสีน้ำตาลก่อนนะ <laughs> ใส่เสื้อสีฟ้ามันเป็นธีมของฝั่งตรงข้ามเลยครับ ถ้าเออแต่ถ้าเขามีดอนเขาก็อาจจะเอาขึ้นตานี้เลยก็ได้นะ อ่ะยังครับ โอเค เอ่อ มันจะซวยมากเลยนะ ถ้าตาหน้าแม่งเขาเอาเกียร์ดอสขึ้นแล้วแบบ เนี่ยแต่จริงๆตาเนี้ยเราสามารถตีได้เลยนะเว้ย ถ้าเรารีบอะ <laughs> อ่าเดี๋ยวนะผมขอนับ damage ก่อน เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮ้ย พอดีเลย เอามาเลยดิฮะ อย่ารีรอ จังหวะของเรามาถึงแล้ว จังหวะชีวิต ไป ไอเด็กจี้เยอะๆเนี่ยชอบจริงๆ เออ อ่ะ จะสู้ยังไงทีเนี้ยอ๋อเขายังมี เขายังมีเผาเกียร์ อีกหนึ่งใบ แต่เขายอมแพ้เลย <laughs> เออ เสียดายที่ไม่ได้เอาเด็คนี้แบบไปสู้กับกิราติน่าดาร์กไลหรือว่าอาเซอุสกับเดียลกาแต่ว่าถ้าอยากเห็นนะแนะนำให้ไปดูไลฟ์ไต่ rank สิบชั่วโมงวันนั้นได้นะครับ เออ แต่ว่า รอบนี้มันไม่เจอจริงๆอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆคนพากันเลิกเล่นหรือผมแบบดวงผมกด search rank แล้วไม่เจอก็ไม่รู้นะ เออ แต่โดยภาพรวมก็คือ deck เนี้ยมันเป็น deck ที่เหมาะจะเอาไปใช้สู้กับ deck ที่ใช้จี้เยอะๆ ซึ่งณตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปช่วงช่วงต้นเนาะว่ามันมี deck ที่ใช้จี้เยอะมากๆ แล้วอยู่ top tier ทั้งนั้นเลย ถ้าจะแพ้ ผมว่า deck เนี้ยแพ้อยู่สามอย่าง หนึ่งก็คือแพ้ตัวเอง เพราะว่าการ์ดไม่ขึ้นมือ สองก็คือแพ้ deck no อี เอ็กซ์ แล้วก็สามแพ้มัสเคอร์เนียนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมผมว่า ถ้าเราแบบว่ารู้สึกว่าผมโอ้ผมไต่ rank แบบผมกดสิบเกม ผมเจอแบบ deck top meta สิบเกม เอา deck นี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เออแบบผมว่าโอกาสชนะสูงแน่ๆนะครับ ลองเอาไปจัด deck ตามกันดูนะครับ <laughs> จบแบบแปลกๆปะ